รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากความเดิมตอนที่แล้วครับแกปเปอร์และทีมงานรายการก้าวไปด้วยกันได้ลงพื้นที่ตำบลดอนแร่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีและได้พบกับคุณสุพจน์ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหมูหลุมอินทรีย์ที่ให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงหมูหลุมรวมถึงได้ทราบถึงกระบวนการผลิตทุกขั้นตอนจริงๆนอกเหนือจากความเอาใจใส่ดูแลหมูของเขาแล้วนะครับจำเป็นที่จะต้องมีองค์ความรู้ความเข้าใจในการบริหารการจัดการรวมถึงการนำทรัพยากรที่มีอยู่ใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดด้วยละครับวันนี้แกปเปอร์และทีมงานรายการก้าวไปด้วยกันจึงพาสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีมาพบกับคุณสุพจน์รวมถึงสมาชิกกลุ่มเพื่อเริ่มพูดคุยและแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการก้าวไปด้วยกันก้าวเพื่อการเรียนรู้สู่ที่มั่นคงและยั่งยืนกับผมแกปเปอร์วรลิศนินกรมทางช่องนิวส์8ครับและในวันนี้เรายังอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มหมูหลุมอินทรีย์นะครับตำบลดอนแร่จังหวัดราชบุรีครับอย่างที่เรารู้ถึงปัญหานะครับคุณผู้ชมว่าที่นี่เนี่ยยังขาดองค์ความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการวิสาหกิจชุมชนและรวมไปถึงการแปรรูปวัตถุดิบท้องถิ่นนะครับมาเป็นอาหารสัตว์นั่นเองวันนี้เราจึงมีการติดต่อไปยังสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองราชบุรีครับเพื่อเอาองค์ความรู้ใหม่ๆมามอบให้กับที่ชุมชนแห่งนี้ภาพบรรยากาศโดยรวมจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ เอาละมาเจอกันแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะก่อนอื่นต้องตอบคุณผู้ชมก่อนครับว่าเป็นใครครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เตรียมองค์ความรู้มาพร้อมไหมฮะ
ค่ะ พร้อมค่ะ
เตรียมหัวข้ออะไรมาบ้างครับวันนี้
เรื่องการจัดการวิสาหกิจชุมชนค่ะ
โอเคแล้วครับคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วผมขอยกหน้าที่นี้ให้กับวิชากรกันเลยแล้วกันครับผมขอบคุณครับปรบมือ
ค่ะโอเคค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีเกษตรกรทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการบริหารจัดการวิสาหกิจชุมชนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของวิสาหกิจชุมชนกันก่อนละกันนะคะ ก็คือกิจการของชุมชนที่เกี่ยวกับการผลิตสินค้า หรือการให้บริการหรือการอื่นๆ อะไรก็ได้ที่ดำเนินการโดยคณะบุคคลที่มีความผูกพันร่วมกันมีวิถีชีวิต ร่วมกัน แล้วก็รวมตัวกันประกอบกิจการเพื่อที่จะสร้างรายได้เพื่อการพึ่งพาตนเองของครอบครัวของชุมชน หรือระหว่างชุมชนก็ได้นะคะสำหรับหัวข้อวันนี้นะคะ การบริหารจัดการวิสาหกิจชุมชน ก็หลักๆจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อ เรามาดูหัวข้อแรกกันก่อนนะคะ การบริหารจัดการกลุ่มและสมาชิก ก็จะแบ่งออกเป็น 4 ข้อย่อยๆมาดูด้านโครงสร้างของกลุ่มกันก่อนนะคะ ก็คือกลุ่มจะต้องมีการกำหนดเป้าหมายกฎระเบียบหรือว่าข้อบังคับของกลุ่มก่อนนะคะโดยกฎระเบียบข้อบังคับพวกนี้เราจะต้องมาจากความคิดเห็นของกลุ่มของสมาชิกในกลุ่มเป็นหลัก ก็คือแล้วก็จะต้องแจ้งให้สมาชิก ในกลุ่มรับทราบด้วยเกี่ยวกับข้อตกลงกฎระเบียบต่างๆนี้นะคะเพื่อที่ว่า สมาชิกในกลุ่มเนี่ยจะได้เข้าใจตรงกันด้านที่2นะคะข้อที่2เราจะต้องกำหนดหน้าที่และความรับผิดชอบของสมาชิกแต่ละคนให้ชัดเจนว่าใครทำหน้าที่อะไรนะอย่างเช่นแบ่งกันสมาชิกมีกี่คนใครอยู่ฝ่ายผลิตใครอยู่ฝ่ายการตลาดใครอยู่ฝ่ายจัดหาวัตถุดิบ ใครอยู่ฝ่ายผลิตเราจะต้องแบ่งกันให้ชัดเจนนะคะโดยเราอาจจะพิจารณาจากความสามารถของแต่ละคนความชำนาญประสบการณ์หรือจากความสมัครใจของแต่ละคนก็ได้แล้วก็แจ้งให้กับสมาชิกในกลุ่มได้ทราบว่าใครทำหน้าที่อะไรข้อที่3ก็คือ กลุ่มจะต้องมีการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของกลุ่มอย่างเช่นประวัติความเป็นมาอันนี้คือกลุ่มจะต้องมีข้อมูลเพื่อที่ว่าเวลาใครมาติดต่อกลุ่มหรือใครมาเข้ามาหาข้อมูลสอบถามอะไรเกี่ยวกับข้อมูลกลุ่มเราก็จะมีเอกสารตรงนี้คือต้องเตรียมให้พร้อมแล้วก็เป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลานะคะด้านต่อไปเป็นด้านของการนำกลุ่มอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับผู้นำกลุ่มผู้นำกลุ่มก็จะต้องมีการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับระบบการจัดการวิสาหกิจชุมชนให้สมาชิกเนี่ยได้รับรู้รับทราบเพื่อให้เกิดความเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันนะคะข้อถัดไปด้าน การบริหารจัดการด้านการตลาดและลูกค้าก็จะแบ่งออกเป็น2ข้อด้วยกันก็คือในด้านตลาดและลูกค้ากับการรับคำสั่งซื้อมาดูด้านแรกก่อนนะคะด้านตลาดและลูกค้าก็จะต้องศึกษาถึงแนวโน้มความต้องการของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายก่อนนะว่าเขาต้องการอะไรกลุ่มลูกค้าของเราเป็นกลุ่มไหนกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มผู้สูงอายุอะไรเงี้ยค่ะเพศหญิงเพศชายคือเราอะจะต้องมีการศึกษาข้อมูลตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อสามารถผลิตสินค้าให้ได้ตรงกับความต้องการของกลุ่มลูกค้านั้นๆนะเพื่อที่แล้วก็จะได้คาดการณ์ยอดขายล่วงหน้าได้ด้วย2ก็จะต้องมีการกำหนดแผนการขายแผนการตลาดในรอบปีหรือตามระยะเวลาที่เหมาะสมนะอาจจะเป็น3เดือนก็ได้แผนการขายว่าอีก3เดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะขายในช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาลอันนี้เราก็ต้องมีการวางแผนแล้วว่าเราจะต้องผลิตเท่าไหร่ยังไงจำนวนเท่าไหร่แล้วก็กลุ่มก็จะต้องมีการจัดหา ช่องทางทางด้านการตลาดเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะคะให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าต่อไปในด้านการรับคำสั่งซื้อสิ่งสำคัญคือจะต้องมีการบันทึกรายละเอียดคำสั่งซื้อของลูกค้าไว้อย่างชัดเจนนะคะเพื่อที่ว่าอะไรเพื่อก็จะได้มั่นใจว่าข้อมูลในการผลิตและส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยถูกต้อง แล้วก็ตรงต่อเวลาด้วย ข้อถัดไปการบริหารจัดการด้านการผลิตนะคะ แบ่งออกเป็น 4 ด้านด้วยกัน ด้านที่ 1 ด้านการจัดซื้อและจัดหาวัตถุดิบ หรือปัจจัยการผลิตนะคะ ด้านที่ 2 ก็จะเป็นด้านการผลิตสินค้า ด้านที่ 3 จะเป็นด้านเครื่องมือ อุปกรณ์และสถานที่ผลิต ด้านสุดท้ายก็จะเป็นด้านบรรจุและจัดส่งนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันบ้างนะคะ อันนี้ก็กลุ่มก็จะต้องมีการพัฒนาความรู้ในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของชุมชนด้วยนะคะ ว่าเราจะใช้ประโยชน์อะไรจากทรัพยากรภายในชุมชนให้คุ้มค่าแล้วก็ปลอดภัย เราก็จะต้องไม่สร้างมลพิษให้กับ สิ่งแวดล้อมของเราด้วย มีการใช้ทรัพยากร อย่างประหยัดนะคะ ก็อาจจะมีการ ปลูกทดแทนในสิ่งที่เราใช้ไป เพื่อที่ว่าทรัพยากรเราจะได้ไม่หมดไป ไม่สูญไป พัฒนาในด้านของการพึ่งตนเอง อย่างที่ทราบว่าวิสาหกิจชุมชนน่ะคือเราจัดตั้งมา คือเราไม่ได้เน้นในเรื่องของทางธุรกิจเป็นหลัก เราเน้นในเรื่องของความอยู่รอดความพอเพียงความมีรายได้ ให้กลุ่มมีรายได้นะคะโอเคก็คือเราจะต้องมีการพัฒนาในด้านของการพึ่งตนเอง มีการแสวงหาความรู้ความเข้าใจในการดำเนินธุรกิจ โดยเป้าหมายก็คือเราจะลดการพึ่งพาจากหน่วยงานภายนอก เพื่อให้กลุ่มเนี่ยสามารถยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตนเอง โดยใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ โอเคมาดูในเรื่องของการอนุรักษ์ฐานภูมิปัญญาท้องถิ่น กลุ่มต้องมีการอนุรักษ์ แล้วก็ต่อยอดโดยใช้ภูมิปัญญา แล้วก็วัสดุในท้องถิ่นเป็นหลัก มีการบันทึกเรื่องราว มีสตอรี่ของกลุ่มว่าความเป็นมาในการทำผลิตภัณฑ์ในการจัดตั้งกลุ่มเนี่ยเป็นมายังไงทำไมเราถึงมาเริ่มแล้วผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้มีที่มาที่ไปยังไงนะคะ ในเรื่องของภูมิปัญญาวัฒนธรรมถ่ายทอดลงในบรรจุภัณฑ์หรือสินค้านั้นๆนะคะ แล้วก็สามารถ สืบทอดทายาทในการ ถ่ายทอดภูมิปัญญาของเราได้ เพื่อเป็นมรดกทางวัฒนธรรม แล้วก็สร้างเอกลักษณ์ และก็เป็นจุดขายของสินค้านั้นๆด้วย โอเคค่ะสำหรับวันนี้ในนามสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองราชบุรีก็ขอขอบคุณเกษตรกรทุกท่านนะคะ ที่มารับฟังเกี่ยวกับในเรื่องของการบริหารจัดการวิสาหกิจชุมชนวันนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ขอบคุณค่ะ